โรงงานส่งกลิ่นเหม็นเอาไหม เอาไหม
เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 12 มิ.ย. ที่โรงงานหลอมพลาสติกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ 129/1 หมู่ 3 ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอพนัสนิคม และอบต.หนองเหียง พร้อมผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่โรงงานดังกล่าว หลังมีชาวบ้านในพื้นที่จำนวนกว่า 100 คน รวมตัวมาประท้วงที่หน้าโรงงาน หลังจากได้รับผลกระทบจากน้ำเสียที่ปล่อยมาจากโรงงาน ส่งกลิ่นเหม็น โดยเฉพาะส่งผลให้บรรดาลูกเล็กเด็กแดง เกิดอาการตาเจ็บ แสบคอ บางวันถึงกับไปโรงเรียนไม่ได้ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยรับผิดชอบเข้ามาเร่งแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นเวลาหลายปีแล้ว โดยทางอบต.หนองเหียง เคยมีคำสั่งปรับปรุงแก้ไขเรื่องน้ำเสียและกลิ่นเหม็นแล้ว โดยได้สั่งให้ปิดโรงงานเพื่อปรับปรุงแก้ไข แต่ทางโรงงานก็ยังมีการแอบลักลอบเปิดทำงานอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีคำสั่งให้โรงงานดังกล่าวปิดปรับปรุงแก้ไข โดยจะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลการแก้ปัญหาอย่างใกล้ชิด หากพบว่ามีการลักลอบเปิดทำงานโดยที่ยังไม่มีการแก้ไข ก็จะใช้มาตรการลงโทษอย่างเด็ดขาด อาจถึงขั้นสั่งปิดโรงงานอย่างถาวรต่อไป
โรงงานส่งกลิ่นเหม็น เอาไม่เอา โรงงานส่งกลิ่นเหม็นเอาไหม เอาไหม
อันนี้บ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้โรงงานใช่ไหมฮะ
อยู่ใกล้โรงงานค่ะ แล้วโรงงานก็ปล่อยสารพิษมาให้ลูกหลานตาเจ็บ แล้วก็มีหวัด เป็นหวัดลงคอ แล้วก็อาเจียนงงหัวตาลาย
แบบนี้มานานยัง
บ่อยครั้ง ใช่นานแล้วมาร้องทีก็ไอ้นี่ไปทีนึง เดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องอยู่แบบเนี้ยค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เลยขอร้องชาวบ้านมาช่วย
แล้วเขา
บ้านที่เหม็นน่ะ
มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรไหม
เขาบอกปรับปรุงปรับปรุงแต่เขาก็ทำกลิ่นออกแบบนี้ประจำ
อืม
ไม่มีวันไหนไม่มีกลิ่นนะเขาจะปล่อยกลิ่นออกมา
เหม็นใช่ไหมฮะ
ค่ะเหม็นค่ะ ลูกชายยังนอนตาบวมอยู่บ้านอยู่เลยตอนเนี้ย
โรงงานเขาทำอะไรฮะ
หลอมพลาสติกโม่พลาสติก
ครับ
ใช่
เขาเปิดมานานยัง
เปิดมานานแล้วค่ะร้องมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีผล ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยากจะเรียกร้อง
วันนี้ ถ้าเป็นใจอยากให้ปิดโรงงานไปเลย
อืม
ไม่อยากรับโรงงาน ค่ะเพราะให้โอกาสหลายรอบแล้ว
อืม
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.